ความชอนเลย ตัด
สบายดีป้าลุงสบายดีเบิดสมองสบอนเบิดสุขุสุคน
สบายดี
พอๆกับส่องเอิญพี่น้องมื้อนี้ลงคลิปซ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการ ยากเวียกพี่น้องเอ้ยแล่นใต้แล่นเหนือแล่น น้ำลานพี่น้องเอ้ย แล่นน้ำน้องแทนนี่ก็กิห้ากะ <coughs> ห้ากะ มาเฮือนแล้วก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินพี่น้องก็สิลบลงไปส่งให้ ลงไป อยู่พุ่นบ่ได้ว่าอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเด้อเขาก็ขึ้นมาเนาะ สิแต่งน้ำกินลงไปส่งให้เขาเจดำพี่น้องเพราะว่าแม่พาเพิ่นมานอนพี่มานอนน้ำลานทรายอยู่บ้านนาหัวคะเออบ้านนาหัวคำบ้านปังพี่น้องเด้อบ้านบ้านนาหัวคำกับแม่นผมหลายบ้าน สิแต่งแนวกินพี่น้อง สิลงไปส่งให้เพิ่นหรือว่าสิลงเอาเอาลงไปให้เพิ่นกินหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้บ่รีบแต่งพี่น้องเฮาขอเป็นตากล้องก่อนพี่น้อง
ในในกินก็บ่ค่อยดีปานใด
ต้มกระดูก
ต้มกระดูก
กับแจ่วนี่แหละป้าลุงเอ้ยสิเอาลงไปให้เพิ่น แต่เฮาก็กินอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ต้มกระดูกนี่แหละ ต้มกระดูกหมูพี่น้องเอ้ยเอามาแต่บ้านหลังสีเขียวพุ่นแหละพี่น้อง กระดูกมันพี่น้องเอ้ย เบิดบ่
อืมบ่ เอาให้เบิดแล้วเนาะ
แม่เอาเบิดเด้อแม่นี่นะ เออ นี่ว่าเบิดเนาะ
เอาให้หมด น้ำบ่ต้องเอา
เออเธอเขาอยากสด น้ำมันต้องเอาดอกมันเค็มอีแม่วะ อ๋อ
น้ำมันเค็มบ่ต้องเอา
<laughs> น้ำมันเค็มพี่น้องเอ้ยอย่าแบบร้ายพี่น้อง
เก็บเก็บตอนมันก็เค็ม
<laughs> ถือเอาโลเธอถวยกันแล้วก็จึงหิวขึ้นมาใช้ธง ใช้ธงอย่างกัน
เดี๋ยวถามเบิ่งเวลาตอนกินว่าสิมีคนติว่าเค็มบ่
ไปพี่น้องลงไปพบๆกันอยู่ เพื่อนน้องแทนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
เอามา
เอาอย่างมั้ง
ขวแมงซอนพี่น้องเอ้ย เมื่อเอาอีบ้านเมีย อย่าให้ร้ายด้วยเว้ยของแสบของนัว
แซ่บกันให้หน่อย
<laughs> ของแสบให้น้อย บ่แม่นหรอกของแสบให้น้อยดอกพี่น้องมันหาอึดหายาพี่น้องก็สิแบ่งลูกให้เพิ่นกินอยู่นี่
ของของแซ่บมีหน่อย
ของแสบมีหน่อยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ เอาลงไปซีมพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินนำกัน พี่น้องเลยไปที่เรียบร้อยห่อใส่ถุงเฮ้ย เป็นบาวลีกเป็นผู้แต่งพี่น้องเอ้ยไปพี่น้อง
ทงเอาเมียนนี่หัว
ลงไปพบพ่อกันอยู่เพื่อนน้องแทนพี่น้องเอ้ยจักสิมีไผแหละ ไปกันเลยห่อเป็นที่เรียบร้อย
เบิดแล้ว
มอนนี่พากูเหยียบร้อยค่ะแม่ลงก็รับเลย <laughs>
ยังเยอะจังหน่อย
ใครวะ
สบายดีเนาะ
พวกพวกเธอมาทำอะไรกัน
มึงห้ามมาหยัง
เปิดกล้องขึ้นมาก็บ่บอกอะ
มันว่าแต่อีพอไข่นะให้มันมันว่าแต่อีพอไข่นะ
เขาลงกันยัง
ได้แต่งมา
เขาลงกัน
แต่งผ้าขาวมามีแจ่วบ่
มี
เขาลงกัน
เดี๋ยวนี่
อืมเจียวเหี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเอ้ย แต่ก้าวแคทคันกูเอิ้นนั่นนี่มึงสิเอิ้นได้บ่
จากตายบ่
เออ
อย่าบอกว่าบ่ได้ใส่ขี้นะ
บ่โอ้ยบ่ได้มีขี้อีก
เนี่ยอี อีซ้อนกับอีใส่ขี้
เนี่ย
อืม
ว่า
พี่บ้า
สร้างว่าอะไรเนาะ
พี่น้องเอ้ยนอกแก่
ไม่ใช่
ใจรสดี
นวดแก่อยากออกเข้มขึ้นมา
มึงชิมเบิ่งต้มหมู อันน้องมึงซะก่อน ต้มหมูอีแม่
ตักเอาแต่ตอนน้ำตัก
กูใส่เกลือน้อยเดียวนึงแล้วอะ <laughs> จะกินบ่ได้
โอ้ยมาแต่น้อยแล้วมันจะเค็ม เอามาแต่ร้านบ่เค็ม
หำ อยู่นำภายนั่นน่ะ ห่วยหมอนี่
มันสิต้มกับต้มทอด
เอ้า บ่แม่น ไอ้วัน เดี๋ยวเอาแควสเหรอ
นี่นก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 
มันจะใส่เลย
นก
ไป โอเคเลยนะจาก
นกเขา นกเขา
บ่เห็น
น้ำมาแควไปใส่
นกเขา
มาแควสไปใส่แทน
น้ำ
นกเขา นกเขา
ห้องห้องบอกแม่เต้นไหนอันนั้นนี่มากินไง
ใน ในตู้นะแคท ในตู้ยานะเราไปเหยียบในมือนั้นเราได้คู่หนึ่ง
มาหาร้านนะ
นั่นเราคือบ่มาขายนะเอิญ
โอ้โหจังเลยจะไปขายได้พายอยากได้สร้างมาสิเอามาขาย
<laughs>
เอามาคนได้หาพันหนึ่ง
มา อืม
หมื่นได้แล้วหาพัน
<laughs>
มึงจะเอาตัวได้เฮ้ย
เราสิขายโลเท่าไหร่
เราบ่ขายเป็นโลเราขายเป็นถุง
น้อยเดียวหนึ่งจ้างหาพัน
ทำนี่แหละเนาะ
มันเป็นถ้วยไปเลยเฮ้ยเนาะโอ้ยมันก็เวอร์ดอกซ้ำน่ะ
เอาสิบพัน
ได้ยิน
น้อยบ่ซ้ำนี่นะ
เอาสิบพันเอามาเลย
ลืมลาย
เอาสิพันเนาะสองตัวก็เอาโอเคสิบตัว
เอาเกอะห้วย
สองตัวก็เอา
บอนี่บอเป็นตาเจียวออกทั้งเก่าเลยสองตัวสิบพัน
เอามันคือบ่น่ากินนะ
กันว่าสิบ่เอามาให้กินแล้วของแซ่บมีน้อย ทั้งลูกชายทั้ง
อายามาสีทองหายบ่ได้ให้เบิดได้
ทั้งลูกชายเจ้าของอันอันนี้เพิ่นว่าโอ้ยเบิดก็เมื่อเอาอีกว่าซั่นหัว
มันจะขักมันยังแล้วสิ
มันก็คักมันยังแล้วแล้ว
<laughs> แต่เบิ่งมันยังเบิ่งบ่ได้
ไม่ได้แม่ไปหาหลีก
โอเคไหม
เมืองอ้าวหาย
กินได้บ่มันบ่เยิงบ่
นั่งอยู่นั่งอยู่
อืม อืม
ก็ยังว่ากระดูกก็ยังว่ากระดูก
ต้มยำแล้วเนาะ
แต่มีอย่างอยู่
ต้มยำรู้ถึงคัก
ยำกิน
หน้ามันบ่ตักให้
ฉันสิไปหาไงขี้เหล็กมาแกงใส่
เจ้ากินเลย
บ่ต้มยำเอากระดูกหมู
กินเรียบร้อยแล้ว
เอามันยังงวยอยู่
แก้วเฮียแก้วเฮีย
แจ่วก็ยังให้เอาลงมาให้ โอ้ย
อืมมะพร้าวมะพร้าว
อีแม่
ทำเอาบ่ ทำจะกินบ่ผาม
อย่างมันแหลกเด้อ
บ่สิกินบ่สิต่อยมาให้
มึงกินได้บ่
เบิ่งแล้ว
เอาแขนคายเลย
อย่างที่จะนะมัน
<laughs> มื้ออื่นเจ้าก็เจ้าก็เมื่อแล้วแม่
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ลูกแล่นแล้ววันนี้ฮะ มักเสียงเลยไปใส่ซะ
จ้ะ เออเมื่อแล้ว
นกนก นกเขา
มึงซื้อตัวใด
ต้องหาสิพัน
อืม มัมมัม
กล่องกับมัวเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
บ่คันมั่วกับใครอยู่คำว่ายิ้มยับยิ้มยับนะ ยิ้มยับยิ้มยับที่มันลายตา
อืม มันก็หยิบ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 ยับยับเลย
ทูย่าหรอไหม ทูย่า
โอ้ยน้องเต้นเอินมา
หนาวแบบนี้
ขอบใจเอิญไหม
ขอบใจกันแม่แทน
เนอะ
เครื่องเนาะตกบนหน้าลมเนี่ย
ขอบใจเอิญไหมใจเด้อ
ดับเครื่อง
มืดด้วย
เด้อ ใจเด้อจ้ะ
อืมอืม
มันเฮ็ดหยัง
อืม
มันสิขำทำดู
มีแห้งเลยคะแนนนี้แล้ว
บ่ได้กินได้มันขำ ขำบ่ได้กินจ้ะ
แต่ก้าวนั่นปันสิ
เอามือนี่มันรู้บ่าแม่มันกัด
ปัญโยชน์
กูฮะ เห็ดสัว
ไป
มันก็กัดแม่หมอนั่น มันก็พัง
อืมเอามาสร้างไหม
พังจะหายอีกบ่
เอาลงมาผัดบ่กินต้มมันนะโอ้ย
เออถ่ายคลิปเออถ่ายคลิปเออถ่ายคลิป
บ่คันกูจะว่าต้มกูบ่กิน
ก็ยังว่าต้มกระดูก
เลิกกระดูก
เบิ่งเบิ่งไอ้กดให้
อืม
ซิมซิมเด้อ
โอ้ยใส่กลับไว้คือเก่าโลดเขานั่นน่ะ
เอา
เข้ม
เอาไว้ให้อ้ายเจ้ากิน
<laughs> ต้มก็เข้ม
กลัวนี่ก็เข้ม
เอาลงมาแล้วพี่น้องเขาบ่กินสิเอาเมื่อคืนแล้วของเขาบ่กิน
จะได้คองอ่ะ
อื้อ
เอาขึ้นเมื่อกับบริบาลยังนะ
นั่น นั่น
เอาไว้ให้อ้ายเจ้ากิน
เที่ยงยังหำปูด ลงเลยเถอะมันนะ
เบิ่ง
ลงโลดถือขอ
เบิ่งตรวจมันก่อน
ยังไงนั่น
แมว
อืมปกติบายเท่ามันหายแล้ว
อืม
ยังเขาเอาถือขอบ
บ่บ่นถือขอ
ขอบนี้
อืม
เราไปขอมันสิยากบ่เฮิงมันก็บ่เพิ่นขึ้นไปขอพอสบายมันก็
อืม
แต่บางวันขึ้นเอา
น้ำมากินเลย
ตะกี้ไผขึ้นค่ะ
บ่น้ำเย็นเด้อ
แต่บางวัน
กินน้ำเย็นไรแล้วก็บิดานขึ้นเย็น
อืม
คือ
อืม
เย็นคู่มือ กาแฟคือละสีซองมาอยู่
กันบ่กินได้กันกินแล้วสั่น
แต่ว่ามันน่ากดไปมันมาเห็นนะ
เด้ มือไปอัน มือสิ
เสียงนกเขานี่นกเขา
สิแจกนะว่าเออแล้วขึ้นสิแจก
เดือนคนนี้
นกเขา
มือครัวซีน
นกเขา
ไปกินกาแฟมาฮอดเฮือน นอนนะแม่เฮ้ยนอนนะแม่เฮ้ยฮู้
เกือบตายบ่เกือบได้เก็บเงินประกันภัยบ่
กินกับ
พอแล้ว
ตาตั้ง
บ่อยากนอน คง
บ่อยู่เฮา
คงบ่ได้กินเฮิงเนี่ยเราไปกิน
นี่น้องเฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ยังกลางเว้นน่ะกินกาแฟดำยังกลางคืนน่ะกินกาแฟซองผสมโอวัลตินเฮาบ่อยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอิญพี่น้อง
นอนคือเก่
ผิดพลาดประการ
มันกิ
า
ใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่
นเบ็ดอยู่นะ
บ่ได้กินเฮิงเลยกิน
น้องจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี